อุ้ยอันนี้ดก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 
ทั้งนั้นอ่ะ ดกยังว่าอีต้นนี้มีอีต้นนี้ดก
หมอนทอง โอ้โหดกน่าดู
อีต้นนี้ก็ดกแต่ว่ามันเป็นตามกิ่งแต่ทุเรียนชะนีไข่มันเป็นตามกิ่งลุง
อันนี้ชะนีไข่
มันไม่ค่อยเป็นกระกิ่งอ่ะ
ชะนีไข่นี่ลูกไม่ค่อยโตเนาะ
โอ้โตอยู่
เอาโตหรือสำหรับอะไรครับเนี่ย
เอามะม่วงลงเอาใส่ตะกร้าไม่ต้องแบกไง ถ้าลูดลงมา
โอ้ นู่น สวัสดีครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งสวนนะครับซึ่งอยู่ใน เขตเดียวโซนเดียวกับลุงชอบ ซึ่งอยู่ตรงตีนเขาตรงนี้นะครับทำมะม่วงสวนมะม่วงนะครับ เยอะเลยหลายไร่ด้วยหลายต้น แล้วใน นอกจากจะมีมะม่วงแล้วนะครับ เนี่ยมีทุเรียน โอ้โห ดินแถวนี้มันดีจังเลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปสอบถามกับเจ้าของก็ดูว่าเขาปลูกมาแล้วกี่ปีนะครับ ได้รับผลมาแล้วกี่ปี หลังจากทักทายได้จากปีแล้วต้นนะ
โอ้มันก็บอก10 ปีแล้วจ้ะ
เป็น10 ปีแล้วตี
ตะกอนมันเป็นมะม่วงเนาะมันแออัด บ่ได้เอามะม่วงออกไง
โอ้
ปลูกแซมมะม่วงไงก็ปลูกแซมมันไว้เฉยๆนี่แหละ
โอ้
อีตัวนี้ มันไม่โตก็เลยเอามะม่วงมันออกไง
เอามะม่วงออก
นี่มันกำลังออกดอกออกอะไรนะ
10 ปี
มันบ่เคยออก สักทีหรอก กำลังจะออก
กำลังออกโอ้จริงๆออกนี่
นี่ก็กำลังจะออก
สวนนี้นะครับก็ของคุณ ชื่อ
ป้าแอด
ตาแอด นะครับก็ สำเนียงการพูดเขาจะเป็นคนพื้นเพมาจากมะกอกงอนะครับ จังหวัดพิจิตร นะครับก็อาจจะเสียงสำเนียงก็จะเป็นอย่างนี้ อีกสำเนียงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะพูดคุยกันในภาษากลาง เพื่อความสะดวกในการฟังด้วยนะครับ ที่ผมไปลุงชอบอันนั้นก็พื้นเพของวังหินก็จะภาษาท้องถิ่น ปีที่แล้วเป็นอยู่จากต้น
เป็นอยู่2-3 ต้น
2-3 ต้น
นี่ก็กำลังจะเป็นนี่ก็กำลังจะออกดอก
ปีนี้จะเป็นเยอะกว่าปีที่แล้วใช่ไหม
กำลังจะเป็นกว่าเป็นดีกว่าปีกายเนี่ย
โอ้อันนี้มีหลายกิ่งนะครับมีหลายกิ่ง ขึ้นไปข้างบนก็มี ปีนี้น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วหลายลูกนะปีที่แล้วกี่ลูกนะ
30 กว่าลูก
30กว่าลูก
มันเป็น
ปีนี้ต้องเยอะกว่า หมอนทองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
มันมีชะนีสองชะนีไข่สองต้นต้นใหญ่
ต้นไหนอะ
ชะนีไข่อยู่นู่น
อ๋อแล้วไอ้ที่เล็กๆเอามาปลูกแซมมันหรือว่ายังไง
เอามาปลูกแซม
เนี่ยอย่างต้นเนี้ย
เอามาปลูกที่หลัง
ปลูกที่หลังได้กี่ปีแล้วเนี่ย
อันนั้นกำลังได้2 ปีจ้ะเนี่ย
2 ปีโอ้โหโต ลำต้นงามใบงาม
ไม่ค่อยงามหรอก
ไม่ค่อยงาม
เพี้ยไฟมันลง
แล้วมะม่วงนี่กี่ปีแล้วล่ะ
โอ้มะม่วงตั้ง5-6
อ้าว
ลงตั้ง5-6ตั้งแต่ตะนวนตาย
โอ้
5-6ตั้ง10 กว่าปีเนี่ย
10 กว่าปีได้รับผลมาทุกปี ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์อะไรอะ
พัน
น้ำดอกไม้เหรอ
น้ำดอกไม้ฟ้าลั่น
ปลาลั่น โอ้โหทุเรียนก็งามจังเลยเนี่ยดินอย่างนี้เอ๊ะแปลกมันเป็นดิน เวลาฝนตก ชะล้างเอาจากดินภูเขาลงมารวมกันอยู่ตรงนี้ก็เป็นปุ๋ย เนี่ยอย่างต้นเนี้ย นี่ก็2 ปีป่ะ เฉพาะทุเรียนมีกี่ต้นครับถึง 50 ต้นไหม
แขนอยู่ป่า คือจะเลยอยู่หรอก
เลย แล้วมะม่วงในกี่ร้อยต้น
700-800 ต้นมั้งอยู่เทิงนู้นสุดนู้นจนสุดเกือบสุดทางนะ
กำลัง ผม นู่นขึ้นไปเลย
พูนขึ้นไปเทิงนู้นอีก
ขึ้นไปเทิงนั่นอีก กำลังออกดอก ลาดสารบ่
มัน ลาดแนว เนี่ยปลูกปีกายนี่หนึ่งเนี่ย
อันไหนตัวปลูกปีกายเนี่ย
นี่ปลูกปีกายนี่หนึ่งซื้อ
ต้น 30 บาท
เอา ซื้อต่อยายเพน
โอ้
ที่ยายเพนลากหมา
ยายเพนงามจังบ่
<laughs> ยายเพนไปซื้อ
ยายเพนงามบ่
โอ้ยายเพนไม่ค่อยเท่าไหร่ ยายเพนบ่ได้พูนกกเนาะ
โอ้ไม่ได้ยกโคก
เขาต้องพูนกกอย่างเงี้ย
โอ้งามจังเลยต้น80 บาท
ต้น30 บาท
โอ้30 บาทโอ้หูฝาด
ต้นเล็กๆ
ถ้าอย่างนั้นก็30 บาทก็ประมาณกิ่งเนี้ยเนาะ
โอ้ต้นนี้น้อย
เนี่ยนะ
มีอยู่กิ่งเดียวนะ นี่ก็ปลูกพร้อมกันนั่นก็ปลูกพร้อมกันปลูกปีกายเนี่ย กำลังปลูกจะปลูก
นี่เขียวเหวย
ปลาลั่น
ฟ้าลั่นเอา
นี่ก็ปลูกพร้อมปลูกปีกายเนี่ยนะนี่ก็ปลูกพร้อมกันนี่ก็ปลูกปีกายนี่ก็ปลูกปีกายเนี่ย
ไม่ถูกสักที ทั้งหมดทั้งมวลนี่เอา ป่ามะม่วงนี่แซมด้วยทุเรียนทั้งหมดเลยหรือ
แซมอย่างนี้แหละทุกปีอะ
ป้าโท
ทุกปีก็แซมอย่างนี้เนี่ยตอนนี้
ถ้าทุเรียนโตขึ้นก็คือเอามะม่วงล้างมะม่วงอีกที
เอามะม่วงออก เพราะว่ามันไม่โตไง อันนี้ก็ จะปลูกมะปรางปลูกมะยมชิด
อ้าว
กำลังจะลงมะยมชิดแซม
แปรสภาพอ้าว มะยงชิดเอาลงไว้แล้ว
ลงไปอย่างนั้นนะ
ฝั่งทางขวามือก็ปลูกข้าวโพด มีกำลังวังชาก็รีบทำ
โอ้ย ก็
อย่างผมนี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยก็พอปังกันนะลุงเอ้ย
ไป ขอชม สวนของคนอื่น ไปตรงนี้หรือ
เนี่ยมาตรงนี้เนี่ย
เที่ยวตามป่าตามเขาตามไร่ตามนาตามสวน ดีกว่าไปแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวจริงๆมีคนไป ทำคลิปเกี่ยวกับท่องเที่ยวมากมายเยอะแยะ ผมไม่ทันเขาหรอก บรรยายไม่เป็น
นี่ก็กำลังออกปีนี้นะ
นี่ขนาดเข้าสวนยังบรรยายไม่เป็นเลย
<laughs>
อันนี้ชะนีไข่บ่
นี่ชะนีไข่
ชะนีไข่โอ้ อันนี้ก็10 กว่าปีแล้วมั้ง
10 กว่าปีแล้ว
ชะนีไข่นี่มันจะออกก่อนเขา
ออกพร้อมกันถ้าว่าใบมันพร้อมอ่ะ
พร้อมกันหรือ โอ้อยู่ที่ใบพร้อม
ถ้าใบไม่พร้อมมันก็ไม่ออก
เอาแล้วสวนนี้มีปัญหาเรื่องเพี้ยเรื่องอะไรพวกนี้ไหม
มีมันก็มีทั้งนั้นแหละ
มีทั่วๆไปเนาะ พวกเชื้อราไอ้ยอดตายมีไหม
มีก็ใส่เชื้อราลงเชื้อราทั้งนั้นแหละ
เออ โอ้โหพริกนี่ดกจัง
มันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ เพี้ยไฟเชื้อลงเชื้อราก็ต้องใส่ให้มัน
อันนี้
ตลอดไง
เขาเรียกพริกอีป๊อปเหรอ
พริกอีป๊อป
โอ้โหปลูกมะยงชิดแซมไปหมดละ นี่ซื้อต้นใหญ่ต้นโตแล้วใช่ไหม
ปลูกปีกายเนี่ยปลูก ปีกายเนี่ยกำลังเอามาลง
โอ้โหไม่ได้แวะดูสักที วันนี้ แต่ก็ทางมันลำบากอันนี้อะไรนะพัน
อันนี้ก็ชะนีไข่อันนี้หมอนทอง
โอ้มาอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ โอ้แต่ละต้นนี่ดูมันชื่นใจอย่างเลยเนาะ
เนี่ยดูต้นเล็กๆนั่นก็ออกดอก
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เนี่ย อันนี้เพิ่งพ่นยาไปหรือ
พ่นยากำลังพ่นยาไป
ยาอะไรสำหรับป้องกันอะไร
เพี้ยไฟอะไร
โอ้โหอันนี้ดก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 
ทั้งนั้นแหละ ดกยังว่าอีต้นนี้มีอีต้นนี้ดก
หมอนทอง โอ้โหดกน่าดู
อีต้นนี้ก็ดกแต่ว่ามันเป็นตามกิ่งแต่ทุเรียนชะนีไข่มันเป็นตามกิ่งลุง
อันนี้ชะนีไข่
มันไม่ค่อยเป็นกระกิ่งอ่ะ
ชะนีไข่นี่ลูกไม่ค่อยโตเนาะ
โอ้โตอยู่
เอาโตหรือเอา พูดผิดอีก
โตอยู่
แซมไว้
3 โลกว่าก็มี
เนี่ยแซมไว้โอ้โหก็งาม มันมีอยู่ต้นหนึ่งเล็กๆเป็นดอก
รุ่นกับตาชอบจักกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ถ้างั้นก็
รุ่นตาชอบทั้งนั้นน่ะ
ประมาณ4 ปี
โอ้ยไม่อยู่หรอก
5 ปีเหรอ
5-6 ปีแล้ว
ถ้า5-6 ปีก็ถือว่าเล็กนะ
5-6 ปี
ถ้า5-6 ปีเทียบอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันพร้อมก็ต้นนี้แหละเนี่ยแต่
แต่ว่ามันก็เป็นดอกปีที่แล้วไม่เป็นใช่ไหมครับ
เป็นอยู่ช่อเดียว
ติดกี่ลูกอ่ะ
ไม่ติด
ไม่ติดเลยร่วง
นะร่วง
ปีนี้โอ้โห แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันติดทั้งหมดนะ
อ๋อ
ต้นเนี้ยเอากิ่งละลูกก็พอ
กิ่งละลูกอย่าไปเอาไว้เยอะเดี๋ยวจะตาย
อย่าไว้เยอะเราเอาต้นไว้ก่อนลูกอย่าเพิ่งเอา
มันจะโทรม
เพลิดเพลินเจริญใจเห็นไหม มะม่วงกำลัง เนี่ยป่าหินอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะงามปลูกอะไรก็งาม
ของแต่ชอบมายิ่งมีแต่หิน ของแต่ชอบของตาเตี้ย
ผมมองเห็นตรงนู้นต้นใหญ่อ่ะ
นี่ ต้นใหญ่นั่งอีกต้นหนึ่ง รุ่นนี้ แต่อีรุ่นนี้ก็ ก่อนเขานี่
เนี่ยดูดินเขาก็ไม่ได้ยกโคกอะไรมากมายนะครับเนี่ย
ก่อน
ต้นนี้ถือว่าดก
แล้วติดดีด้วยนะปีกายนี่ ขนาดไม่ดกปันนี้ช่อไม่ดกปันนี้นะปีกาย
เดี๋ยวคอยลุ้นกันอีกทีว่า ดอกมันดกขนาดนี้แล้วมันจะติดกี่ลูกเนาะ ตอนมันบานตอนมันติดลูกเล็กๆอ่ะ
ตอนมันติดลูกเท่ากำปั้นก่อนมันยังสลัดอยู่
ยังสลัดถ้ากำปั้นยังสลัดอยู่ เอาอย่างนี้เขาเรียกว่า อย่างน้อยๆ ต้นนี้สัก15ต้น15ลูกหรือ20ลูกเนาะ พอเลยเนี่ยพูดถึง มันก็ได้ดีกว่า30ลูกทั้งสวนอย่างปีที่แล้ว
มันไม่ออก ก็ยังว่ามันเราฉีดฮอร์โมนมันก็เป็นใบอะลุงว่า
เป็นใบมันก็
ใบ มันออกใบอ่อนมันแตกใบอ่อนอีที่มันไม่ยอมออกดอก
มาไม่ยอมออกดอกใช่
อีที่นี่ ดูคู่มือมันบอกว่า ระงับใบอ่อนให้ได้มันว่าเงี้ย มันบอกเงี้ยก็เลย ระงับใบอ่อน ระงับใบอ่อนค่อยเปิดตาดอก
จริงๆแล้วทำสวนมะม่วงเนาะ
ส่วน
แล้วคิดยังไงเอาทุเรียนมาปลูก
โอ้ยก็เห็นเขาปลูกก็เลย
มั่ง
ปลูกมั่ง แต่ก่อนโอ้ถ้าว่าฮิตนั่นรุ่นนั่นหมดแล้วนะ เขาบ่ปลูกกันเนาะ เขาบ่เห็นเขาปลูกกันเนาะ
เรื่องน้ำไม่มีปัญหาไหม
ก็เลย
สบายมาก น้ำจาก
นั่นก็เปิดน้ำบ่ใส่ได้ใส่เครื่องใส่อย่างนี้ก็เปิดน้ำมานะ
เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ต้นนั้นมันดูเด่นดีจัง
น้ำมา
เดี๋ยวสงสัยนี่สำหรับอะไรครับเนี่ย
เอามะม่วงลงเอาใส่ตะกร้าไม่ต้องแบกไง ถ้าลูดลงมา
โอ้ นู่น แล้วคน
โชคกันนะ
อีกคนนั้นมารอรับอยู่
รับเป็นช่วงเป็นช่วงคนรับ
อ๋อ
ถ้าว่าไม่รับแล้ว ตะเลิดเปิดปึงไปไกล
ไอ้ตะกร้าที่เป็นสี่เหลี่ยมมันนะอ๋อ
มันแบกไม่ไหวเป็นหมื่นกว่าลูกไงเป็นหมื่นกว่าลูก
ภูมิปัญญาชาวสวน
หมื่นกว่าลูก
มะม่วง อันนี้ใบทำไมเป็นอย่างนี้
เพียลง
เพี้ยลง มะเขียบมะเสียบ
ไม่นา
น้อยนาครับ โอ้แบตจะหมดแล้วเราไปเอาต้นนี้มันเด่นดี มะม่วงต้นเล็กๆเป็นดอก
คอยมาถ่ายโชคก่อน
ฮะ
คอยมาถ่ายโชคตอนนั้น
โชคอนันต์
โชคเนี่ย
ไหน
โชคทั้งนั้นนะเนี่ย
โอ้ โหโชคอนันต์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
โชคทั้งนั้นนะ โชค200 ต้น
ขายได้ทั้งปี200ต้น
เดี๋ยวเข้าหมดมันก็ออกแล้วเนี่ย
มีทุเรียนอีก หมอนทอง บันไดเหล็กขึ้นไปแต่งกิ่งเหรอหรือไปอะไร
ไปนั่นด้วงไงด้วงกินมันพวกนะ
โอ้ จัดการแล้วยัง
จัดการแล้ว
เจาะเอาตัวออกหรือว่ายังไง
เอาตัวออก
มีกี่ตัวเยอะไหม
ลูกมันกำลังเยอะ
โอ้โหดีนะเรามารู้เอาแล้วสังเกตไงว่าด้วงลงเราดูปลายเหรอ
เราดูปลายมันจะมีขี้ร่วงไง
โอ้นู่นไง
มันจะมีขี้ร่วงลง แล้วก็มันก็เป็นดำๆเดิมๆเป็นอะไรเป็น เชื้อราก็มี
ดีนะที่เรามาเห็นทันเนาะ
ก็ต้องพยายามสังเกตดูอ่ะ
นี่ก็มีดอกนะครับติดดอกด้วย
กำลังจะติดปีนี้นะนี่2 ต้นกำลังจะติดปีนี้นะ
เนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่
ต้นนั้นก็กำลังจะติดปีนี้
เรามองจากข้างล่างขึ้นมาโอ้มันเด่นดีจังเลย ก็เป็นกำลังใจให้ชาวสวน ทุกคนนะครับให้ ยังไงก็ ขอชื่นชมในความสามารถทำสวนได้ขนาดนี้นะครับ มีทั้งทุเรียนมะม่วงแล้วก็มะยงชิดหลายอย่างนะครับหลายอย่าง อยู่ในเขตของบ้านวังสะพุง ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาเอาคลิปมาให้ทุกคนได้ชมกันถือว่าไปเที่ยวสวนนะครับ เรื่องความรู้หรือว่าหลักวิชาการอะไรต่างๆผมต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่มีความ สันทัดในเรื่องนี้ อาศัยไปเที่ยวไปพูดไปคุย กับพี่น้อง ชาวสวน เพราะผมก็ จะเรียกว่าชาวสวนก็ใช่ที่นะครับมีอยู่ 7-8 ต้นทุเรียนมะยงชิดก็10 กว่าต้น ไปเที่ยวชม สวนนั้นสวนนี้ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะละ จะได้ไม่ งม จับผิดจับถูกอยู่ที่สวนตัวเองนะครับ ไปดูสวนคนอื่นเผื่อมีปัญหาแบบ ของเราบ้างก็จะได้หาทางแก้ไข
ของลุงได้ปลูกบ่ ลุงได้ปลูกทุเรียนบ่
มีทุเรียนอยู่ประมาณ 7-8 ต้น
อ๋อ อยู่กับบ้านอยู่กับไร
อยู่หลังบ้าน
อ๋อ
มีเนื้อที่ว่างอยู่หลังบ้านแล้วอีก ที่หนึ่งก็ปลูกมะยงชิดมั่งส้มโอมั่ง
อืม
มะม่วงมะขามปะปนกัน มันรู้สึกมันเพลินดีเด้
อืม
เข้าไร่เข้าสวน อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแอดนะครับเจ้าของสวนที่อนุญาตให้ผมมาแวะชม หวังว่าคงจะ ได้ประโยชน์บ้างนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ กระตุ้นหรือว่ามา ดูแล้วอาจจะมีกำลังใจหรือดูแล้วอาจจะมี แรงบันดาลใจให้อยากทำสวนกันบ้างนะครับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ